โอเค วันนี้เปิดมื้อแรกด้วย อาหารโรงแรมแล้วกันนะครับนะไม่รู้ว่าจะไปไหน รู้สึก ล้าๆกับการขับรถภูเก็ต กระบี่นะก็ รอ สายๆแล้วกันค่อยออกไปเดี๋ยวจะก็แก๊กอยู่แถวอ่าวนางไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปในเมืองทีเดียว นะเรามาดูอาหารเช้าโรงแรมกันนะไอบิสไตล์เป็นยังไงนะครับผม นี่ก็เป็นอาหารเช้านะครับ ใช่ ใช่เป็นแบบแต่ว่าเขาจะให้สั่งนะก็มีหมวดไข่นะก็มีทุกไข่เลยแล้วก็ Asian breakfast น้ำผลไม้ขนมปังนะแล้วก็ สลัดโยเกิร์ตสั่งแล้วสั่งแล้วนะก็ สั่งได้สั่งได้เรื่อยๆนะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ไปตักเอง ราคา breakfast เป็นน้ำส้ม ขนมฝรั่งโอเค อันนี้อันนี้เป็นไก่พริกไทยดำนะครับนี่เสิร์ฟน้ำปลาพริกหอมมาก อ่ะน่ากินนะดูน่ากินนี่ออมเล็ต ออมเล็ตรวม นี่เป็น scrambled egg ก็จะมากับ แฮมแล้วก็ไส้กรอก นะดูดีนะดูดี ได้อยู่
แต่ว่าอย่างแต่ว่าผักที่นู่นน่ะมันเป็นผักสลัดนะมันไม่ใช่ผักกาดหอมแบบนี้นะ
อืม อืม ก็โอเคนะรสชาติก็โอเคกลางๆนะใช้ได้กินได้กินได้นะไม่ นะก็ถือว่าเป็นมื้อเช้าก็ออกไปเที่ยวได้นะครับถ้าไม่รู้จะ ถ้าไม่รู้ว่าจะ เริ่มต้นยังไงก็ กินที่โรงแรมก่อนได้นะครับโอเค โอเคตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้วนะครับตกลงที่อ่าวนางก็ไม่ได้แวะที่ไหนนะตอนแรกจะไปแวะร้านไอติมก็ ร้านไอติมปิดนะก็เลยได้แบบไปถ่ายแค่วิวทะเลมานะตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองกระบี่แหละมาที่มากินติ่มซำนะที่ร้าน ราชรสติ่มซำนะครับอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับผม
มีน้ำจิ้มกี่แบบนะ
โอเคจะเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม เอ้เมนูติ่มซำเยอะแยะเลย
จ้า เดี๋ยวร้อนๆนะคะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้อาเป๋ากุ้งครับ
ข้าวเก่ากุ้งอ่ะครับผม เอาเอาอันหนึ่ง อันนี้ขนมจีบนี่อันนี้ขายยังไงครับเข่ง
มันมียี่ห้าถึงสามสี่ห้าครับ
อ๋อยี่ห้าสี่สิบห้าอันไหนเป็นสี่สิบห้าครับอันไหนสี่สิบห้า
จ้า มันเป็นไข่ปลาริวกิว
อ๋อไข่ปลาริวกิวด้วยครับ
อ๋อนี่บะจ่างปะ
รสจ้างเหรอ
อันเดียวได้มาจางอันนู้นก็จาง
ปลาริวกิว ปลาริวกิว
ไปเอา
อันนี้อะไรครับโอนี่นะครับ
ป้าตรงนี้แบบไว้
หมูฮ้อง
สามชั้นปูอยู่กัน
ครับผม มีขนมจีนเนาะมีขนมจีนด้วยมีผัดแน่
อยากกินหมี่ผัด
มีขนมจีนไหม อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นไห่ขึ้นกุ้งค่ะ
อ๋อไห่ขึ้นกุ้ง
นี่ไห่ขึ้นกุ้งกับไห่จ้อปู อันนี้ขนมจีนน้ำยาปู
อ๋อหอยหอยจ้อปูด้วยเหรอครับหอยจ้อนี่เท่าไหร่ครับผม หอยหอยหอยจ้อเท่าไหร่ครับ
ลูกละห้าสิบค่ะ
เอาลูกเอา
โอ้หกสิบผมไม่ดี
เอาลูกหนึ่งครับผม
ลูกหนึ่งไม่ขายขายเป็นคู่ค่ะ
อ๋อเป็นคู่อ่าสองลูก
หนึ่งนะ
ชุดหนึ่งครับ อ่าแล้วก็มีชาร้อนให้เนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะที่หลังนะครับ กินกับติ่มซำ อ่าเป็นชาจีน นี่เปลือกทอด อ่า อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะเหมือนจะแบบ มีสามไส้นะครับนี่ห้อยจ้อนะครับ ลูกละหกสิบแต่ว่าเขาไม่ขายหกสิบนะเขาขาย เขาขายสองลูกก็คือร้อยยี่สิบอันเนี้ย ซาลาเปาหมูย่าง ขนมจีบเอามาสองอัน สาม
ไข่กุ้งปู
ไข่ปลาเรียวเซียว ร้อนไหมคุณจักริน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือ
มีไส้ด้วย หอมหมก
น่าจะเปลือก
บะจ่าง หมู
เปลือก
ฮะเก๋ากุ้ง ชาจีน มันจะไม่หอมเท่าไหร่แต่ว่า ก็รสชาติดี
ใช่
เปลือกทอด นะ ข้างในเป็นหมูแดงนะกรอบ เข้มข้น ห้อยจ้อปู ทอดมาแล้ว
หลุดเรือ
อร่อยอร่อย ฮะเก๋ากุ้งครับ อร่อยอร่อย ไส้เผือก เจียบปู เจียบปูกุ้ง
เด็กร้าน
อร่อย ดีดีดี บะจ่างนะครับ เป็นข้าวเหนียวแดง
อืม มีซอสอะไรสักอย่าง ตัว เนื้อไข่งู
ไข่ปลาโอ้ อืมนุ่มนุ่ม ซีฟู้ดคือแซ่บเด็ดอร่อย หมูฮ้องหมูฮ้อง อืม อร่อยอร่อยเข้มข้น
ไม่ได้
นุ่มนุ่มก๋วยเตี๋ยวแหลกเออก๋วยเตี๋ยวแหลกก๋วยเตี๋ยวรอด <laughs> มีสามไส้นะมีหมูแดง
ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครแย่งรีวิว
แล้วก็มีไส้กุ้งนะแล้วก็มีไส้หมูสับนะครับ อืม ซอสเขาก็ไม่ได้เค็มมากนะอร่อยกำลังดี
มันมีความหมูแดง
มีสลัด ซาลาเปาหมูย่างนะครับ
น่าจะหมูย่าง
ของ recommend คล้ายๆหมูแดงก็เฉยเนาะแต่ว่ามันแค่มันไม่แดงนะครับ ก็อร่อยอร่อย
ซอสน่าจะเป็นหมูแดงแต่ว่ามีกลิ่นหมูย่าง
เป็นชิ้นหมูเน้นๆ
แต่ไม่โดดเด่นมากกลิ่นกลิ่นหมูย่างไม่ได้โดดเด่น
นี่เติมรอบสองครับโอนี่เนี่ยโอนี่ อันนี้ที่มีสองชิ้นนะครับกินไปละ กุ้งนี้น่ากินมาก พอนึ่งแล้ว นะ จุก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  ซาลาเปาลาวาเป็นไข่เค็มมากคุณยินเราเป็นครีมไม่เฉย อ๋อเป็นครีมลาวาเฉยนะไม่ใช่ไข่เค็มแหมโอ้ยจ้ะ ใส่จุกจุก
ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ไข่เค็มลาวา อืม อร่อยนะ ดีดี ไม่ไข่เค็มแหละแต่ว่ามันแบบเค็มไม่มากนะออกหวานหวาน
ให้เราไปซื้อ ยกเลิกโฆษณา
ร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยนะครับดีเลยนะติ่มซำเขาก็มีแบบหลายแบบนะถ้าเป็นแบบพวกพะโล้เขาจะมีน้ำพะโล้ราดอีกทีให้เราตอนอุ่นนะตอนอุ่นเขาก็ราดน้ำพะโล้แต่ถ้าเป็นพวกแบบ ที่เป็นแบบ ซีฟู้ดนิดๆแบบปลาหมึกแบบไข่ปลาเนี่ยเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดแล้วก็ไปอุ่นให้ นะส่วนจะมีแต่ถ้าเป็นพวกติ่มซำเนี่ยพวกแบบ อ่า อะไรหน้ากุ้งมาแกะมันก็จะมีน้ำราดให้อีกอันหนึ่งนะครับนะก็คนละแบบไป อร่อยอร่อยเอ้ราชรสติ่มซำก็ลองมากินได้นะครับสำหรับใครหาร้านติ่มซำกินที่กระบี่นะครับ
เมื่อไหร่พี่
ร้านเขาปิดเที่ยงครึ่งนะก็ดูเวลาก็ลองมานะครับผม เอออาหารเขาก็มีหลายอย่างนะมีขนมจีนมีโจ๊กด้วยนะโอเคร้านต่อไป พิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันอ่าเอออันนี้ก็คือขับรถผ่านตอนมากินติ่มซำนะก็ เห็นน่าสนใจดีก็เลยลองเข้ามาดู อ๋อนี่ก็เป็นห้องแรกนะครับเป็นโซนหนึ่งนะเมื่อกี้พี่เขาแนะนำแหละ ว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะพาได้ไล่ ชมนะห้องมีห้องประวัติห้องลูกปัดในไทยแฟชั่นลูกปัด ลูกปัดล้ำค่า ลูกปัดในอนาคต แล้วก็ห้องสุดท้ายห้อง ขายของนะครับ อันนี้เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก็มาโซนสี่แหละโซนห้องลูกปัดล้ำค่านะครับ นี่รูปที่เขาถ่ายนะครับลูกปัดที่เขาขุดเจอนะครับนี่รูปร่างต่างๆนี่รูปสิงโตคุณยินเนี่ย อันนี้มันเหมือนฮิมาลายาติกิทาก้าไงไม่รู้เนี่ย นี่ตรงนี้นี่ไม่ใช่แท่งแก้วอะคริลิกสวยๆธรรมดาในนี้มีลูกปัดนะครับบรรจุลูกปัด แต่ละอย่างอยู่ข้างในด้วยนะ นี่ ดูคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็นหอศิลป์ อันดามันนะครับ นี่ออกมาจาก นอกอาคารลูกปัด นี่ห้องภูเก็ตนะครับก็จะเป็นห้องที่ จะแสดงผลงานของศิลปินดังๆของไทยนะครับ นี่
ไหน
นี่ของอาจารย์ถวัลย์นี่
แก้ว
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน ลายเส้นเขาก็จะโดดเด่น
เหยี่ยว หอก
โอเคก็ถือว่าโอเคนะสำหรับพิพิธภัณฑ์ลูกปัด อันดามันอะไรวะ Study Culture นะก็ ขับผ่านก็ลองแวะมาดูได้นะครับนะเข้าฟรีนะเข้าฟรีก็มี ประวัติลูกปัดแล้วก็โชว์งานศิลปะ แล้วของศิลปินแห่งชาติต่างๆนะก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะก็ แวะมาได้นะนอกจากทะเลแล้วก็ต้องมาเที่ยวอะไรแบบนี้เพื่อ ให้มี ความรู้บ้างนะครับผมโอเคนอกจากกิน อาหารที่ท้องแล้วก็ต้องกินอาหารสมองบ้าง โอเคนะครับเป้าหมายต่อไป go สปูซี่นะครับหลังจากที่เราไปเดินอันดามัน
อะไรเงี้ย
Culture Study มาร้อนๆก็มาร้านกาแฟนะครับ
กูไม่ได้อยากได้บุญ
ร้านนี้
เป็นในกรณีก็
ข้างๆกับ
อาจจะเป็นอารมณ์แบบ
ร้านติ่มซำนะ
รู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย
ติ่มซำเมื่อกี้
สูงหินไปบวชแบบ
มี toast ด้วย
เห็นเผือกอย่างเงี้ยเหรอ
สั่งกาแฟก่อน สั่งกาแฟก่อนอันดับแรก กาแฟ มีหลายอย่างมาก เค้กมีเยอะให้เลือกมากมาย อันนี้ตัวชีสเค้กหน้าไม้นี่มีผลไม้อะไรไหมครับ หรือว่าไม่มีแล้ว
ครับตัวนี้เป็นตัวขายดียอดนิยมของทางร้านเลยนะครับ
ครับผม
จะเสิร์ฟพร้อมซอสสตรอเบอรี่นะครับ ซอสสตรอเบอรี่สดแล้วก็บลูเบอรี่สด
อ๋อ มีผลไม้ด้วยเอาเป็นนี้แล้วกันนะสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ครับผม นี่อันนี้กาแฟ Dirty นะครับ อันนี้ของคุณจักรินชิมแล้ว นะ แบบสดชื่นมาก หอมส้มสดชื่นจริงๆแล้วมีเค้กสตรอเบอรี่นี่ เด็กสตรอเบอรี่มงกุฎ Earl Grey lemon ก็ช็อกโกแลต
Choco chunk
choco chunk
with brownie topping
เยี่ย โอเค
แบบว่าเราหลอด
เขาสั่งครัวซองไม่ใช่หรอ
Dirty ใช่ใช่
อืม
หอมมาก
หลอด ไปได้อะ เนี่ย
ไป มันมัน สไตล์ Dirty Earl Grey lemon เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยหอม Earl Grey
โอเคเลย
ครัวซองอัลมอนด์เยอะ อุ้ยอะไร
ไม่รู้แล้ว
ครัวซองหอมมาก ไม่ไหวแล้ว หอมสุด อืม กรอบนอกนุ่มใน หอมเนย อร่อย ดีงามสตรอเบอรี่ชีสเค้ก เปรี้ยวๆข้นๆอร่อยโอเค ร้านสปูซี่ก็ ดีมากนะ ดีทั้งกาแฟ กาแฟมีให้เลือกหลากหลายนะ ขนมเค้กก็เยอะนะ มีครัวซองด้วยนะ ก็ใครที่มากระบี่หาร้านกาแฟก็มาแวะร้านนี้ได้ ข้างๆร้านติ่มซำเมื่อกี้เลยนะร้านราชรสติ่มซำนะครับ ดีดี กาแฟดีขนมอร่อย โอเคครับร้านสุดท้ายทริปกระบี่นะร้านหนำนะร้านนี้อยู่ใน ปั๊มบางจากนะครับผมเป็นร้าน
แล้วก็มีแบบ
อาหารใต้นะ
อันนี้คือน้ำพริกเขาเรียกน้ำน้ำชุบ
เออ สโลแกนของเขาก็คือ กินแบบคนกระบี่นะแต่เราจะลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะมีอะไรบ้างน่าสนใจไปดูกันนะ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้แบตกล้องเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามันตัดไปอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ที่หลังนะครับ เรามาดูเมนูนะครับร้านหนำวัตถุดิบพื้นบ้านรสชาติพื้นถิ่นโอ้โห
ก็น่ากินอยู่เนาะ
เมนูสวยมาก สโลแกนกินแบบคนกระบี่
อันนี้ก็น่ากินกินเป็นปลาแกงกะทิสับปะรด
เออ
special ปลาใบขนุนทอดกระเทียม
กินเป็นแต่ไม่ไม่กูไม่ค่อยชอบ
แล้วเจ้านี้นะกุ้งแช่บ๊วยเคยกรอบ
เออ
แสดงว่ามันยมแล้วไม่ใช่
อันมุกหรือเปลือกหอย
<laughs> อ่าอันนี้ได้สองเมนูแล้วนะ
เห็นเมนูแนะนำ
อ่ะสองเมนู
อ่าโอเค
เป็นจาระเม็ดอาชญา
มีปะ
อ๋อ
ใบ
special เมนูใช่ไหม
ปลาใบขนุนทอดกระเทียมไม่เหรออะไร
อืม
โบโบโบหนุน
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาจาระเม็ด
เต้าเจี้ยวเปล่าปลาเจี้ยนเตาอิ่วไม่ใช่
อันนี้เอานี้ด้วยใช่ไหมสามชั้นปลา
ใช่
ใช่
เค็ม
ใช่ใช่
แกง
แกง
อันนี้
กะทิ
เลียง
หรือเปล่าครบเครื่อง
เนื้อปูมะพร้าว
โสม
นี้หรือเปล่า
อ่อน
ลงนะ
ไม่ใช่
อืมเมนูก็
อ๋อมีปูมันพื้นบ้าน
ส่วนลมนี่หรือเปล่า
เมนูก็ค่อนข้างแปลกใหม่นะ ค่อนข้างพื้นถิ่นมากไม่คุ้นเคยจริง
แกงกะทิไก่บ้านมะละกอผัดหญ้านะ หัวมันวัว
จานปลาเนี่ยจานปลาพี่ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
สุกหลักเมือย
ปลากระพงทอดน้ำปลาตามน้ำหนัก
เออ
จานไข่ก็มีนะจานไข่ โอ้ไปดูเยอะแยะมากมายนะ ลองมาเลือกหากินได้นะเดี๋ยวขอสั่งก่อน ตอนนี้ได้สองเมนูแล้ว
อันนี้ก็ไม่เคยกิน อันนี้เลย
น้ำดื่มเขาก็มี
จานปลานี่เปล่าปลาเก๋านะไม่ใช่
นี่น้ำเขาก็มีนะครับ
ปลากระพงปลา กระบอก
โอเค นี่อาหารมาแล้วนะครับนี่หมูสามชั้นผัดปลาเค็มนี่น่ากินมาก แล้วก็น้ำชุบยำ
อย่าง
กุ้งสดเนี่ยมาพร้อม ของเครื่องทอดและเครื่องต้มแหม
นี่คือ
ตอนนี้ไม่กรอบแล้ว
นี่กุ้งแชบ๊วยเคยกรอบตอนนี้มันไม่กรอบแล้วไม่ใช่นะครับ นี่แล้วก็ต้มกะทิใบเหมียงกุ้งโอ้มีแต่กุ้ง
อืม
โอเคหมดยัง หมดแล้วปะสามชั้นปลาเค็มนะครับ อืมกรอบหวานเค็ม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เหรอ
มึงกินน้ำดูดิ
อืมเข้มข้นต้องกินกับข้าวนะ
มันมี มันเป็นรสชาติที่เราไม่เคยกิน
กินกับข้าว นี่น้ำชุบยำกุ้งสด
น้ำกะทิ
ออกเปรี้ยวๆนิดนึง
แกงบวช
ไม่
กะปิดีมากกะปิดีมาก
มันหอมกะทิ
เหมือนอารมณ์ปลาเค็มไหมเคยกรอบ
อ่า
กินกับพริก
ดีดีเข้มข้น ออกเปรี้ยวนิดนึงนะ แต่กะปิคือดีหอมมาก แกงกะทิใบเหมียง อืมก็จะคล้ายๆแบบ แกงบวชเลยนะแต่ว่ามันจะไม่หวาน นะ
ก๊อปปี้อ่ะ
จะไม่ คล้ายๆแกงบวชที่นึกภาพแบบกะทิจะออกประมาณนั้นแต่ว่ามันรสชาติไม่หวาน
เราจะ report เพจนี้ก๊อปปี้คอมเมนต์เพื่อน
ท่านผู้ชมมันจะไปบอกยังไงได้เนาะต้องแบบ ตามนั้นนะเนาะ ใบเหมียงก็คือใบเหลียงนะแต่คนใต้เขาจะเรียกว่าใบเหมียงนะ ถ้าใบภาคกลางเขาจะเรียกใบเหลียงนะ อืม อร่อยว่ะ กุ้งเคยกรอบ นะต้องกินกับเครื่องเคียงด้วย มีเคยกรอบอยู่ข้างบน กลิ่นหอมมาก เค็มนิดนึงนะเค็มพอตัดรส กุ้งแชบ๊วยก็คือหวานกินกับเครื่อง อืม โอเคคล้ายๆกินแบบ ปลาเค็มเอานั่นเขาคอมเมนต์อีกละ นะเค็มนิด
แต่มันคล้ายๆปลาเค็มทรงเครื่องอ่ะ
มัน มันเหมือนเรากินเรากินขนมขนมหน้ากุ้งอะแต่หน้ากุ้งมันเป็นกุ้งที่แบบเค็มอ่ะ
ๆเหรอ โอ้ อืมนั่นแหละเอาเป็นว่ามาชิมเองแล้วกันนะครับอร่อยโอเค นะร้านหนำนี่ก็อะไรนะโฮมมี่มากนะการเสิร์ฟการ เก็บไว้เยอะๆไง
นี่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 อะไรนะ
นะโฮมมี่มากเออลายจานนะลายจานมันกินที่บ้านเลย
ลายจานลายจาน โฮมี่กินกับแม่เราต้องใช้จานแถบยาสีฟันเท่านั้น
อืม นะนี่นะครับ ได้ feel feel มันอยู่ที่บ้านนะโอเคนะครับร้านหนำนะก็ถือว่าอร่อยมากนะรสชาติเข้มข้นทุกจานนะ ก็มาลองกินกันได้นะมาง่ายนี่ติดถนนเมนหลักนะอยู่ในปั๊มบางจากนะครับ อาหารเขาก็เข้มข้นรสจัดจ้านทุกจานนะแบบ ตัวสามชั้น เอ่อผัดปลาเค็มก็ไอ้นี่เลยนะเค็มกลมกล่อมนะกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือ ดีมากนะน้ำชุบยำนี่ก็ความสนุกของมันคือก็กินกับผักต่างๆนะมันจะได้แบบ รสชาติแล้วก็ texture ที่เปลี่ยนไปนะดีมาก แล้วก็ตัว แกงกะทิก็เอ่อได้รสชาติแปลกใหม่นะ ไม่ไม่เคยกินมาก่อนนะ ว่าแบบแกงกะทิจะทำรสชาติแบบนี้ได้ด้วย กุ้งแชบ๊วยเคยกรอบนี่ก็ถือว่าดีมากนะกุ้งเขาหวานแล้วก็เคยก็เค็มนิดๆนะแล้วก็ตัดรสด้วยหอมกับพริกนะโอเคเลยนะ ดีมากชอบชอบโอเคก็ปิดทริปร้านเอ้ยปิดทริป ภูเก็ตปุ๊บปั๊บทัวร์นะภูเก็ตพังงากระบี่นะพังงาก็นิดหนึ่งแวะๆนะครับ
งาแล้วอะไรวะ
แวะๆแวะๆพังงาแวะๆไปที่
ปตท ไม่ตอน
บ้านสามช่องอยู่ไปดูพังงาแวะๆนิดนึง นะส่วนร้านบิบก็ก็ได้ตามนั้นนะเพราะว่าภูเก็ตก็อยู่แค่หนึ่งวันนะกระบี่ก็ ก็ถือว่าได้แน่นอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนภูเก็ตก็เสียดายนะอยู่อยู่น้อยไปหน่อยนะจริงมีร้าน toast ที่อยากไปนะเห็นใน TikTok นะคือ ไม่ คือไม่ได้ไปร้านนี้นะเขาบอกมันอร่อยนะก็เสียดายก็ไม่เป็นไรนะคราวหน้าคราวหน้า
ดีนะไม่ได้กินยำไข่นกอินทรี
มี
เอ้ยไข่ปลาอินทรี
<laughs> เลยไม่ได้ติดค้างนะ ถือว่าโอเคนะแต่ว่ายังมีอีกหลายร้านนะร้าน มุกมณีตรงแหวนพรหมเทพนะใครไปกินมาเป็นยังไงก็คอมเมนต์ให้ฟังด้วยนะครับเป็นร้านบิบกุมองของสองพันยี่สิบสองเหมือนกันนะเพิ่งปิดเหมือนกัน นะแล้วก็หมอหมอมู หมอมูดง
โอ้ยุง
หมออะไรนะ หมอมูดง เออหมอมูดงนะก็ยังไม่ได้ไปนะก็ ข้างหน้าข้างหน้านะครับผมปุ๊บปับทัวร์ภูเก็ตพังงากระบี่นะ
หอยดก
ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับ อี พี นี้
แครอทหรือมะละกอ
ลาไปก่อนนะถ้าชอบใจฝากไลค์ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ
มันไม่ใช่เหมือนมะละกอ
อี พีหน้าจะไปไหนหรือว่าจะไปกินที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
เวลากินป่วย
สวัสดีครับบ๊ายบาย